Get to the point. เปิดสัปดาห์ด้วยมุมมองการลงทุนและภาพรวมเศรษฐกิจ กับทวีศักดิ์เผ่าพัลลภ
ครับไฮไลท์วันนี้เราไปดูกันนะครับจริงๆก็ตัวเลขที่สำคัญสัปดาห์ที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นดูว่าเป็นข่าวลบนะครับเงินเฟ้อสูงสุดในรอบสี่สิบกว่าปีแล้วก็ bond yield ยังปรับขึ้นต่อแต่ว่าจริงๆเราคิดว่ามีสัญญาณบวกนะครับจากสองข่าวนี้ออกมาด้วยเหมือนกันนะครับไปดูกันว่าสัญญาณบวกคืออะไรนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับจะกลับไปดูเรื่องธีมที่เราคุยกันมาต่อเนื่องนะครับเรื่องของ real asset อันนี้เรียกว่าเป็น extension ต่อเนื่องไปอีกถึงเรื่องของ real asset ประเภทที่เป็น resource นะครับในกลุ่มพลังงานแล้วก็ materials นะครับว่าจะมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับภายใต้ภาวะเศรษฐกิจและการลงทุนในปัจจุบันนะครับก่อนอื่นไปดูสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนนะครับเราหยุดสงกรานต์กันไปนะครับแต่ว่าตลาดต่างประเทศเนี่ยก็ยังมีความเคลื่อนไหวพอสมควรนะครับหุ้นต่างประเทศยังลงต่อเป็นสัปดาห์ที่สองต่อเนื่องกันนะครับลบลงมา หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สินทรัพย์อื่นๆนะครับก็ความเคลื่อนไหวคล้ายๆกันนะครับด้วยความที่ bond yield ยังปรับขึ้นต่อนะครับตัวบอนด์นะครับโดยเฉพาะที่เป็น long duration อย่าง investment grade corporate bond ก็ขาดทุนไปเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า high yield bond ที่มี duration สั้นกว่าก็ขาดทุนน้อยกว่านะครับประมาณสักครึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะส่วนสินทรัพย์ที่ยังทำได้ดีก็ยังทำได้ดีต่อเนื่องนะครับคือพวก alternative asset นะครับพวก real asset นะครับอย่างเช่น commodities ก็บวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทองคำบวกมาประมาณเกือบเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน real estate กับ infrastructure นะครับติดลบนะครับแต่ว่าก็เล็กน้อยนะครับประมาณสักแค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับก็ยังทำได้ดีกว่าหุ้นโลกพอสมควรนะครับมันภาพสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับมีตัวเลขที่เรียนไปนะครับตอนแรกว่าในแง่ของเงินเฟ้อนะครับออกมานะครับในสหรัฐสูงสุดในรอบสี่สิบกว่าปีนะครับออกมาที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับปีก่อนหน้านะครับอันนี้คือในแง่เงินเฟ้อทั่วไปนะครับขยับจาก เจ็ดจุดเก้า ในเดือนก่อนหน้านะครับแล้วก็ใกล้ๆกับการคาดการณ์ของตลาดนะครับตัวเลข แปดจุดห้า ก็ต้องถือว่าสูงมากเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็คือเกือบๆ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอีกนิดหน่อยก็จะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแต่ว่าที่บอกว่ามีสัญญาณที่ดีนะครับอย่างแรกเลยก็คือว่าเราคิดว่า แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นตัวเลขสูงสุดนะครับในวงจรเศรษฐกิจรอบนี้นะครับถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับคือก่อนหน้านี้นะครับเรามีความกังวลว่าตัวเลขเงินเฟ้อทั่วไป year on year เนี่ยอาจจะไปได้ต่อนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางแบงก์อเมริกานะครับมีการปรับประมาณการนะครับตัวราคาน้ำมันเบรนท์เนี่ยจากเดิมไตรมาสนี้คิดว่าจะเฉลี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญนะครับตอนนี้ปรับเป็นหนึ่งร้อยสิบนะครับด้วยการคาดการณ์ราคาน้ำมันที่ปรับลงมานะครับบวกกับเรื่องของฐานนะครับในปีที่แล้วถ้านับตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปเนี่ยมันจะเริ่มสูงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้นะครับว่าไอ้ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นตัวเลขที่สูงสุดในไซเคิลนี้แล้วนะครับ ต้องถือว่ายังไม่ได้เป็นข่าวดีมากขนาดนั้นนะครับเพราะเฟดเนี่ยคงจะดูในแง่ของโมเมนตัมนะครับของเงินเฟ้อนะครับมากกว่าเวลาพูดถึงตัวเลข year on year เนี่ยมันเป็นตัวเลขในอดีต สิบสอง เดือนที่ผ่านมานะครับแต่โมเมนตัมเนี่ยอาจจะดูเป็นเดือนต่อเดือนนะครับว่ามันชะลอลงมาจริงหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะโมเมนตัมของเงินเฟ้อพื้นฐานนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็มีทิศทางที่ดีขึ้นเหมือนกันนะครับจริงๆถ้าดูตัวเลขเนี่ยออกมาที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับในเดือนล่าสุดนะครับต่ำกว่าการคาดการณ์ซะด้วยซ้ำไปนะครับที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าไปดูเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของรถเก่าเป็นหลักนะครับที่ราคามันลงแรงรายการอื่นๆไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าบ้านนะครับรถใหม่หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยในภาพรวมใน broad base เนี่ยยังค่อนข้างร้อนแรงอยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าที่บอกว่าดีเนี่ยนะครับก็คือว่าถ้าเราไปดูไส้ในอีกทีหนึ่งนะครับตัวเลขเงินเฟ้อพื้นฐานหรือ core inflation เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนใหญ่ๆส่วนหนึ่งก็คือเป็นในส่วนที่เกี่ยวกับภาคบริการนะครับอันนี้อาจจะเป็นประมาณสักสามในสี่นะครับแล้วก็อีกสักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นเรื่องของสินค้าคงทนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือช่วงโควิดเนี่ยตัวสินค้าคงทนมันพุ่งขึ้นไปแรงมากนะครับแล้วมันก็ลากตัวเงินเฟ้อเนี่ยขึ้นไปแรงจริงๆนะครับในขณะที่ภาคบริการเนี่ยพอเริ่มมีการเปิดเมืองมันก็เริ่มปรับขึ้นมานะครับแต่ว่ามันปรับขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับแต่ว่าช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเราเริ่มเห็นสินค้าคงทนราคามันลงแรงมากนะครับแล้วก็เดือนล่าสุดเนี่ยกลายเป็นติดลบแรงด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะคิดว่ามันจะเกิดการเรียกว่า reverse ของสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดนะครับในแง่ของการที่ว่าพอคนเริ่มออกมาจับจ่ายใช้สอยนอกบ้านนะครับมาใช้เรื่องของบริการนะครับทำกิจกรรมนอกบ้านมากขึ้นเนี่ยการสั่งซื้อสินค้าในตอนล็อกดาวน์ที่ซื้อกันเยอะๆเนี่ยก็น่าจะแผ่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เทรนด์ตรงนี้นะครับที่บอกว่าตัวสินค้าคงทนราคาลดลงกับตัวราคาภาคบริการปรับขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยสุทธิแล้วนะครับน่าจะทำให้เงินเฟ้อในแง่โมเมนตัมเนี่ยมันชะลอลงมาได้ชะลอลงมาแค่ไหนนะครับเราคิดว่าในประมาณสักไตรมาสสามเนี่ยจากที่ต้นปีนี้นะครับเราเห็นจุดหกเปอร์เซ็นต์มันมันนะครับไตรมาสสามเนี่ยเราจะเห็นประมาณสักจุดสามจุดสี่นะครับความสำคัญก็คือเราคิดว่าจุด สามจุดสี่ เนี่ยมันเป็นระดับที่ถึงแม้จะร้อนแรงอยู่นะครับแต่ว่าเป็นระดับที่น่าจะทำให้เฟดนะครับมีความสบายใจที่อาจจะเริ่มมีการปรับท่าทีในแง่นโยบายการเงินได้นะครับมันก็เป็นถือว่าเป็นข่าวดีในข่าวร้ายนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับในเรื่องของบอนด์ยิลด์ก็ยังปรับขึ้นไปต่อนะครับแต่ว่าปรับในลักษณะที่ส่งสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับก็คือตัว yield ระยะสั้นประมาณสักสองปีเนี่ยปรับลงนะครับประมาณสักหก basis point นะครับส่วนตัวระยะยาวสิบปีนะครับปรับขึ้นต่อนะครับแรงเหมือนกันสิบสอง basis point ไปอยู่ที่ประมาณสัก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันทำให้ yield curve ที่หลายคนกังวลนะครับว่าช่วงก่อนหน้านี้มันค่อนข้าง flat จนถึงติดลบเนี่ยกลายเป็นว่า จากติดลบนะครับตัว สอง ปีกับ สิบ ปีนะครับวันนี้ bond yield เนี่ยกลายเป็นบวกแล้วนะครับตัว สิบ ปีสูงกว่า สอง ปีประมาณสักเกือบเกือบสี่สิบ basis point แล้วนะครับเพราะฉะนั้นความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยก็น่าจะลดลงไประดับหนึ่งนะครับแล้วถ้าไปดูรายละเอียดนะครับตัวระยะสั้นที่มันปรับลงไปได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเกิดจากการคาดการณ์การปรับขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้นะครับที่เริ่มทรงตัวแล้วนะครับก็เป็นไปได้นะครับว่าอาจจะเกิดจากการที่ว่าเงินเฟ้อมันเริ่มส่งสัญญาณที่จะ peak นะครับในแง่ของ year on year นะครับตลาดก็อาจจะคลายความกังวลระดับหนึ่งนะครับในขณะที่ระยะยาวนะครับมันมีการลดความบิดเบือนออกไปบางประการนะครับคือเฟดเริ่มประกาศ detail ของการทำลด balance sheet นะครับตัว คิว อี ที่ก่อนหน้านี้นะครับที่มันเป็นตัวกด yield ระยะยาวอยู่เนี่ยก็กลายเป็นว่ามันคลายขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้ตัว yield ระยะยาวเนี่ยมันส่งสัญญาณนะครับสอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจปัจจัยพื้นฐานที่ยังถือว่าแข็งแกร่งอยู่พอสมควรนะครับก็เลยปรับขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ก็โยงกลับไปที่มุมมองเรานะครับว่าความกังวลเรื่องเงินเฟ้อเรื่องสงครามหรือเรื่องของเฟดเองเนี่ยมันทำให้ช่วงนี้ตลาดผันผวนมากนะครับแล้วก็มีการอ่อนตัวเป็นระยะระยะยังคิดว่าเป็นภาพอย่างนี้ไปอีกประมาณสักสองไตรมาสนะครับไตรมาสสองไตรมาสสาม แล้วก็พอไตรมาสสามเนี่ยพอเงินเฟ้อลงมาระดับที่เฟดพอจะยอมรับได้เนี่ยเราคิดว่าเฟดน่าจะเปลี่ยนท่าทีนะครับปรับดอกเบี้ยขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเศรษฐกิจรอบนี้ไม่ได้จบลงแค่ช่วงนี้นะครับน่าจะขยายตัวไปได้อีกยาวนานพอสมควรความเสี่ยงของการเกิดเศรษฐกิจถดถอยเรายังเชื่อว่าค่อนข้างต่ำนะครับเพราะฉะนั้นความผันผวนที่เกิดขึ้นในสองไตรมาสนี้นะครับสองและสามเนี่ยเราคิดว่าเป็นโอกาสที่จะทยอยเข้าซื้อสะสมนะครับอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับโดยเฉพาะช่วงที่ตลาดหุ้นมันลงมาแรงนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับอยากจะพูดถึง real asset นะครับที่เราพูดกันต่อเนื่องในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่เราเคยเรียนไปว่าก็จะเป็น asset class ที่สำคัญนะครับที่จะได้ประโยชน์จากภาวะที่เงินเฟ้อในวงจรนี้ที่สูงหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก real estate infrastructure นะครับ commodities หรือทองคำนะครับแต่ว่าวันนี้อาจจะอยากแตกย่อยไปอีกนิดหนึ่งนะครับในแง่ของ real asset เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าจะเป็น real asset ที่เรียกว่าเป็น resource ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของพลังงานหรือว่า materials นะครับแต่ว่าอาจจะไปลงทุนผ่านในแง่ของหุ้นจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับในกลุ่ม Energy แล้วก็ Materials นะครับที่อยากจะไฮไลท์นะครับเพราะว่าสองกลุ่มนี้เองเนี่ยมันได้ประโยชน์จากการ intersect นะครับหรือว่าการทับซ้อนกันของสองเทรนด์นะครับเทรนด์แรกก็คือเรื่องของการลดโลกร้อนนะครับ decarbonization อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ deglobalization นะครับหรือว่าการตีกลับของภาวะโลกาภิวัตน์นะครับสองเทรนด์นี้มันมีประโยชน์กับสอง sector นี้ยังไงนะครับอย่างแรกก็คือเราเห็นนะครับเรื่องของการพยายามที่ลดโลกร้อนเนี่ยมันทำให้เกิดการลงทุนที่ต่ำเกินไปนะครับในพลังงานประเภทฟอสซิลหรือพลังงานสกปรกไม่ว่าจะเป็นถ่านหินนะครับหรือน้ำมันก็แล้วแต่นะครับทำให้ช่วงที่เศรษฐกิจมันฟื้นตัวขึ้นมา นะครับประกอบกับมีเทรนด์เรื่องของ deglobalization ที่ถูกเร่งขึ้นมานะครับจากสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับสงครามออกมาผลไม่รู้เป็นไงนะครับแต่ว่าทางยุโรปเองเนี่ยคงจะต้องพยายามนะครับที่จะพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียน้อยลงแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้เกิดความไม่เพียงพอนะครับในแง่ของพลังงานที่เป็นพลังงานสกปรกนะครับเราเห็นราคาถ่านหินพุ่งขึ้นไปแรงเลยนะครับถึงแม้ long term trend เนี่ยหลายคนก็เชื่อว่าไม่น่าจะดีนะครับแต่ว่าระยะสั้นถึงกลางเนี่ยอาจจะดูค่อนข้างโอเคก็ได้นะครับรวมทั้งในแง่ของบางพื้นที่เนี่ยกลับกลายว่าต้องกลับไปใช้พลังงานสกปรกเนี่ยสูงที่สุดนะครับในรอบสิบปีเลยนะครับตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็เลยทำให้นะครับวิธีหนึ่งนะครับที่จะเล่นกับธีมตรงนี้นะครับเราเลยคิดว่าเป็นการเหมาะสมนะครับที่จะเล่นผ่านตัว trading port นะครับคือ long term เนี่ยอาจจะไม่ดีนะครับแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีปัจจัยหนุนหลายอย่างแล้วก็ถ้ามีจังหวะที่ราคามันน่าสนใจนะครับก็สามารถลงทุนผ่านพอร์ต trading ได้นะครับอย่างในช่วงที่ผ่านมานะครับเราก็มีการที่ไปลงทุนผ่านพอร์ต trading นะครับในแง่ของหุ้นพลังงานทั่วโลกนะครับแต่ว่าพอราคาน้ำมันมันขึ้นมาแรงนะครับเราคิดว่าอาจจะดูเสี่ยงเกินไปนะครับก็เลยปรับลงมาเป็น neutral นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเรามีการปรับนะครับตัว sector ที่เป็น materials ขึ้นมาเป็น positive แทนนะครับตัว materials เนี่ยนอกจากระยะสั้นนะครับจะน่าสนใจมันยังมีภาพระยะยาวซ้อนเข้ามาอีกนะครับคือเรื่องของการที่จะหันไปใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าเรื่องของ power plant นะครับที่เป็น solar wind นะครับหรือว่าเรื่องของแบตเตอรี่เรื่องของรถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันมีความต้องการใช้ metals นะครับแล้วก็ minerals เนี่ยสูงกว่า นะครับพวก traditional energy เนี่ยสูงมากมีการประมาณการกันว่านะครับความต้องการตรงนี้นะครับอาจจะโตประมาณสัก หกร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เทรนด์เนี่ยน่าจะเป็นเทรนด์ขาขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็กลายเป็นว่าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่จะได้ประโยชน์จาก transition ในประเด็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เรื่องของ deglobalization เนี่ยอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของตัวโลหะนะครับแล้วก็แร่ธาตุต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นอีกธีมหนึ่งนะครับที่เราคิดว่านักลงทุนควรจะจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็อาจจะมองด้วยว่าเป็นตัวที่เสริมนะครับกับพอร์ตการลงทุนระยะยาว ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราไปลงทุนในพวก electric vehicle นะครับช่วงนี้เองต้องบอกว่าได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับจากต้นทุนของพวก metal และ mineral ที่เพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ต้นทุนของการผลิตรถ electric vehicle หรือ อี วี เนี่ยสูงกว่ารถปกติประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะ capture trend พวกนี้นะครับให้ครบถ้วนตลอด value chain เนี่ยเราอาจจะต้องมาให้ความสนใจนะครับกับหุ้นที่เป็นเรียกว่าเป็น old economy sector นะครับอย่างพวก material ด้วยนะครับ